สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เวลาเวลาเท่าไหร่วะ
เออ
ตีสองตีสอง
สองกว่า
หิวนะคะ
ครับผม ไอ้นี่เปลี่ยนชื่อ
นี่ทำอะไรคะ
โกโก้ครับผมตอนนี้ จริงเมื่อก่อนมันโกโก้ตามนางพยาบาลนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นยี่ห้อดัชนะ
โกโก้ตาตาอะไรนะ
นางพยาบาลนางพยาบาลอ่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนลุคใหม่
น้ำเยอะอืม
แล้วเหลือมีคนนะ
อืม วันนี้อาจารย์จะโชว์ชงโกโก้นะคะ
ครับผม มันต้องโชว์ด้วยวะ <laughs> นะ
อยากมีอะไรโชว์บ้าง
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวอาจารย์โชว์เลยครับแป๊บนึงนะอาจารย์ถอดแป๊บนึง ไม่ได้โชว์นี้นะครับผมอาจารย์โชว์แบบมีสาระนะฮะ ครับผมโกโก้ครับประมาณสองช้อน ครึ่งถึงสามช้อนนะแล้วแต่ชอบนะ แล้วพับเก็บไว้เลย จามธรรมดาได้ ตามด้วยน้ำตาลนะ
ไปน้ำหก
น้ำตาลประมาณสามช้อนนะเพราะโกโก้มันค่อนข้างขมนะน้ำตาลเยอะหน่อย
อืม
ช้อนนะโดยประมาณนะครับผม คอฟฟี่เมทก็ประมาณสามช้อนนะเพื่อให้รสชาติหวานมันเข้มข้นมากขึ้นนะฮะ นะ แรงทำไม ตอนนั้นเติมด้วยน้ำร้อนนะครับ เอาประมาณพอนะ เหลือต้องเหลือพื้นที่ไว้ใส่
เต็มแก้วเลยเหรอ
ไม่เต็มครับผมน้ำแก้วก็กินกันเยี่ยวเหนียวแล้วฮะ ต่อไปก็เป็นการ นี่ไม่ตกครับผมอาจารย์แม่นแม่นค่อนข้างแม่นนะ นี่ครับนี่คือการบีบนมอย่างถูกต้องครับ
อืม
จะบีบนมได้แม่น ส่งมาอีกนะเรียบร้อยครับหกครับ ไม่อยากครับป้าเล็กรู้ว่าป้าเล็กอายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ป้าเล็กดู
อร่อย หมดยังวะ เหลือก้นๆแล้วช่าง
เหลือไว้บ้างก็ได้
โอ้ ครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้คือแบบโยนแบบผิด
ไม่ครับเมื่อกี้มันติดติดตรงนี้เออถ้าไม่ติดเนี่ยผมผมได้เลยนะ
ก็เลยต้อง อ๋อ อืมอืม
ครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับที่แรกตัว
ชงโกโก้เสร็จ กินข้าวไม่ได้ต่อ เสร็จแล้ว
แล้วครับ
อ่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับผมเจอกันใหม่พุธหน้าครับกับรายการครัวตุ๊ดตู่นะฮะ